เกตเสียงรอบๆก่อนนะครับ
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ใน
ช่างทอมให้ดูสังเกตเสียง
จะเปิดเครื่องอีกทีหนึ่งนะ
ช่องเพชรเอกชาแนล
ให้สังเกตเสียงให้อะไรต่าง
ส่วนนี้เราจะมาซ่อมมอ เตอร์ปั๊มลมกันนะ
ๆนะครับ
ก่อนจะเข้าหลังแป๊บนึง
สังเกตใช้มือมาจิกตรงแถวรูนี้นะครับ
เสียงมันจะเบากว่าปกตินะครับ
ว่าเขาดูดไหมนะ สองอันสองตัวเลยครับ
ดูดไหมคะ
เขาดูดเบามากนะครับ
อ๋อเขาดูดเบามาก
ดูดเบามากทีนี้ เรามาลอง จะไม่ปิดเครื่องนะครับ
จะไม่ปิดเครื่องแต่หมุนตรงนี้ออกได้เลย
เพื่อที่จะให้ เห็นกันแบบ เราจะดึงออก
แป๊บนึงนะครับปวดฉี่ขอเวลาไปโอ้
เห็นไหมครับ นี่นะ พอเราเอาท่อออกมีเสียงนะครับ
แรงมาก
แสดงว่าปัญหาอยู่ที่ท่อ
เราจะให้ดูที่ท่อนะครับ เห็นนะครับ สีนะครับ
เดี๋ยวพี่ทอมถือไว้เฉยๆกันค่ะ นี่ค่ะ
แป๊บนึงนะครับปวดฉี่
ท่อตันนะคะเราไม่รู้ว่าอะไรเนาะ
เดี๋ยวขอไปเวลาไปฉี่แป๊บนึงนะครับ
เราเอามือใส่ตรงนี้นะครับ
ฉี่เสร็จแล้วนะครับไป
นี่นะครับ เป็นเหมือนตัวต่อประมาณนี้นะครับเขามาทำรังนะนะครับ
รังต่อหรือเปล่าเนาะ
เป็นเหมือนตัวต่อที่มันชอบบินมาทำรัง ตามบ้านเรานะครับที่เป็นก้อนดินก้อนเล็กๆเขาเรียกแมงอะไรไม่รู้ คล้ายๆตัวต่อตัวเตน โล่งแล้วนะครับ
พอโล่งแล้วเดี๋ยวเราไปใส่ค่ะ เนาะ
แต่ว่าเนื่องจากท่อมันไม่ได้ล้างนะครับ เราก็จะไปล้างหน่อยดีกว่าเพราะว่า ถ้าเศษพวกนี้เข้าไปใน บ่าวาล์วก็อาจจะไม่ดีนะครับ
อ๋อเดี๋ยวช่างเราจะไปล้างค่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
จะเอาไปล้าง
นะครับ ไปดู ครับ คือขอเวลาล้างนี่นะครับคือการล้างก็คือ ต้องแหย่เข้าไปในรู พุ่งเลย เพิ่มใส่หน่อย
ก็ใช้น้ำฉีดเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดเป่าลมให้แห้งค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปใส่ที่ตัวกรองอากาศกัน
บ๊ายบาย อ้าว นี่สรุปคลิปไง
คลิปกันไอ้นี่
นี่มัน10นี่มันคลิปปั๊มลมไม่ใช่คลิปปลานะคนละเรื่องนะฮะ นี่นะครับพ่อเช็ด ไม่ใช่ที่เป่าลมเช็ดแต่ใช้ ลมในปากเช็ดสุดยอด
แล้วก็
นี่
เอา
<laughs> นะครับขอขยับ เมื่อกี้โดนลมไปสะดุ้งนะครับเลย
ตัวกรองนี่ไม่ใส่ได้ไหม
ไม่ใส่ก็ได้แต่เสียงมันจะดัง
นี่ครับก็แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวไปติดตาม ดูนะครับผม คลิปนี้จะจบนะครับผมยังไม่จบนะครับผม